หลายคนจะบอกว่าคุณจะไม่เห็นค่าในสิ่งที่มีจนกว่าคุณจะสูญเสียมันไปแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เพราะเราจะรู้มาโดยตลอดว่ามีอะไรและไม่เคยคิดว่าเราจะเสียมันไปนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมาในตอนดึกที่ห้องนางเอกของเราเธอเองเพิ่งจะหาปูหาปลาเสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงคุณสามีที่เพิ่งจะกลับจากทำงานเธอเองก็เลยเดินออกมาแล้วก็ได้ถามว่าคุณจะกินข้าวเลยไหมคะอ๋อผมกินมาแล้วครับคุณกินได้เลยเดี๋ยวผมขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับวันนี้รู้สึกเพลียมากหลังจากพูดเสร็จทางด้านคุณสามีก็รีบเดินออกไปก็คือนางเอกของเราเนี่ยแต่งงานมาได้ประมาณสัก5 ปีแล้วนะครับแต่ชีวิตคู่ของเธอเนี่ยไม่มีความสุขเลยชีวิตรักก็จืดชืดคุณสามีก็ไม่ค่อยสนใจถัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นเช้าวันใหม่ทั้งสองคนก็นั่งกินข้าวด้วยกันแต่ว่าวันนี้นางเอกของเราดูเม่อๆคุณสามีก็พยายามทักตั้งหลายรอบนี่ครับนางเอกของเราก็เหมือนจะไม่ได้ยินจนมันเองก็รู้สึกโมโหก็เลยได้ต่อว่านางเอกของเราว่าถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยคุณไปหาหมอบ้างนะครับผมพูดอะไรด้วยสนใจบ้างหรือเปล่าเนี่ยนางเอกของเราก็เลยได้ขอโทษคือวันนี้ผมโอนสตางค์เข้าบัญชีของคุณแล้วให้ไปจัดการซื้อของเข้าบ้านเวลาผมพูดหรือว่าคุยอะไรด้วยคุณเองมีสมาธิบ้างไม่ใช่ทุกอย่างให้ผมเป็นคนจัดการนางเอกของเราก็ได้ขอโทษไปอีกรอบนึงนะครับคุณสามีได้ยินแบบนั้นก็เลยได้ขอตัวออกไปทำงานส่วนนางเอกของเราก็มาเก็บจานแล้วก็หยิบยาขึ้นมากินนั่นแหละครับนางเอกของเราเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าอยู่นิดนึงเลยจะต้องกินยาอยู่เป็นประจำซึ่งสาเหตุหลักๆก็มาจากภาวะครอบครัวที่คุณสามีไม่ค่อยสนใจเธอแล้วเรื่องนี้คุณสามีไม่รู้เรื่องนะครับเวลาเธอไปหาหมอเธอก็ไปคนเดียวตลอดตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนบ่ายนางเอกของเราก็มาซื้อของตามรายการที่คุณสามีบอกแต่ว่าเครื่องคิดสตางค์ของเจ้าหน้าที่ก็มีติดปัญหาอยู่นิดนึงนางเอกของเราก็เลยเดินมาวนดูของที่ชั้นแล้วสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยเรียกนางเอกของเราว่าเครื่องพร้อมแล้วครับแต่เธอเองก็รู้สึกตกใจนะครับจนทำให้ของที่อยู่บนชั้นตกใส่กระเป๋าของเธอแล้วก็คิดอยู่นิดนึงนะครับว่าจะหยิบขึ้นดีไหมแต่เหมือนเจ้าหน้าที่เรียกซ้ำอีกรอบหนึ่งนางเอกของเราก็เลยเดินมาคิดสตังค์แล้วในตอนนั้นเธอเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทักท้วงของที่อยู่ในกระเป๋านางเอกของเราขอรับเงินทอนเสร็จเธอเองก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านพอมาถึงบ้านเธอเองก็ยืนคิดอยู่สักพักหนึ่งว่าฉันจะไปคืนเขาดีไหมแต่ว่าในความคิดที่ว่าจะเอาไปคืนจู่ๆเธอเองเนี่ยก็รู้สึกกระปี้กระเป๋ามีความรู้สึกตื่นเต้นนางเอกของเราก็เลยตัดสินใจแกะของที่อยู่ในกระเป๋ากินแล้วก็ทำให้เธอเองรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกกระปี้กระเป๋ามากๆเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็มาที่ร้านสะดวกซื้อที่เดิมนะครับพอมาถึงวันนี้เธอเองไม่ได้ซื้อของแต่ว่าตั้งใจที่จะมาขโมยของโดยเฉพาะและพอได้ทุกอย่างที่เธอต้องการนางเอกของเราก็รีบเดินกลับบ้านแล้วเธอเองก็รู้สึกมีความสุขมากๆนะครับก็เลยได้หาปูหาปลานานแล้วครับหลังจากนั้นนะก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วนับจากวันนั้นนางเอกของเราก็มาที่ร้านสะดวกซื้อทุกวันแล้วเธอเองก็รู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้มาหยิบของจากร้านสะดวกซื้อแห่งนี้โดยที่ไม่ได้จ่ายสตังค์แล้ววันนี้ก็ครบ1 เดือนเต็มที่นางเอกของเราทำแบบนี้แล้วเธอเองก็ทำเหมือนทุกวันที่ผ่านมาหลังจากที่เลือกของเสร็จนางเอกของเราก็จะเดินกลับบ้านแต่ว่าเจ้าของร้านก็เดินเข้ามาทักว่าคุณมีปัญหาแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปคุยกับผมที่หลังร้านหน่อยนางเอกของเราก็ไม่ได้เถียงหรือว่าตอบโต้อะไรนะครับเธอเองก็ได้เดินตามเขามาที่หลังร้านพอมาถึงนางเอกของเราก็ได้บอกว่าเธอเองเนี่ยจะชดใช้ค่าปรับให้เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเลวร้ายอะไร เพราะของที่เธอเอาไปก็ราคาไม่กี่สตางค์พอเจ้าของร้านได้ยินแบบนั้นก็ถอนหายใจเลยนะครับเพราะไม่คิดว่าจะเป็นคำตอบจากคนที่ขโมยของในร้านมันเองก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาคุยกับคุณน่าจะดีกว่าหลังจากพูดเสร็จเจ้าของร้านก็เลยจะโทรบอกตำรวจนางเอกของเราก็เลยพยายามห้ามแล้วก็ขอร้องจ่ายเป็นค่าปรับว่าคุณอยากได้ค่าปรับเท่าไหร่เสนอมาได้เลยค่ะพอเจ้าของร้านได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะเข้าทางนะครับมันเองก็เลยเสนอเงินก้อนใหญ่ซึ่งเธอเองก็รู้สึกตกใจมากๆนะครับเพราะว่าไม่คิดว่าเขาเนี่ยจะให้เธอจ่ายค่าปรับเยอะขนาดนั้นเพราะของที่เธอเอาไปมันราคาก็ไม่กี่สตางค์นางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าถ้าเงินเยอะขนาดนั้นฉันคงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกค่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีไหมครับถ้าเกิดไม่อยากให้ผมแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณตามเงื่อนไขที่ผมเสนอให้นางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าคืออะไรทางด้านเจ้าของร้านก็เลยได้บอกว่าจริงๆแล้วผมแอบชอบคุณมาสักพักหนึ่งแล้วและผมก็รู้ด้วยว่าบ้านคุณอยู่ตรงไหนสามีของคุณทำงานอะไรผมก็เลยถอดใจไม่คิดจะจีบคุณแต่มาวันนี้เหมือนโชคจะเข้าข้างผมที่ผมเนี่ยจะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดคุณนางเอกของเราพอได้ยินเงื่อนไขเธอเองก็ปฏิเสธนะครับทางด้านเจ้าของร้านก็ไม่แคร์นะครับมันเองก็เลยจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเจ้าหน้าที่นางเอกของเราก็เลยได้ห้ามไว้ว่าฉันรับเงื่อนไขที่คุณเสนอมาค่ะว่าแต่ตรงนี้เลยหรือเปล่าทางด้านเจ้าของร้านก็ได้บอกว่าตรงนี้แหละครับเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านผมหลังจากพูดเสร็จทางด้านเจ้าของร้านก็เลยเดินมานั่งรอที่เก้าอี้นางเอกของเราก็เลยเดินตรงเข้ามาเปิดอันติใส่นานแล้วครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับ2 สัปดาห์ต่อมานางเอกของเราก็กำลังนอนหลับฝันดีอยู่แต่ว่าจู่ๆเธอเองก็ฝันถึงตะลุงแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็หันมามองหน้าคุณสามีเธอเองก็ได้ขอโทษในใจว่าฉันขอโทษนะคะกับสิ่งที่ฉันทำไปเช้าวันต่อมาหลังจากที่คุณสามีออกไปทำงานนางเอกของเราก็มาทำงานบ้านแล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงคนกดออดนางเอกของเราก็เลยรีบเดินออกมาเปิดประตูก็ได้จ้าเอว่าเป็นตาลุงของเราทางด้านตาลุงก็ได้บอกว่าผมไม่เห็นคุณไปหาผมเลยนะครับเนี่ยมันก็2 สัปดาห์แล้วผมก็เลยมาตามหาที่บ้านนางเอกของเราก็พยายามไล่ไปนะครับแต่ว่าตาลุงของเราก็ได้บอกว่าวันนี้ผมแค่มาคุยแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้เฉยครับไม่ทราบว่าขอเวลาสัก10 นาทีจะได้ไหมพอนางเอกของเราพอได้ยินคำพูดตาลุงที่มันค่อนข้างจะจริงจังเธอเองก็เลยเชิญเข้ามาในบ้านจากนั้นทางด้านตาลุงก็เลยหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วก็ได้เปิดให้นางเอกของเราดูว่ามันเองเนี่ยมีกล้องวงจรปิดทุกที่ทุกจุดที่อยู่ในร้านรวมแม้กระทั่งในห้องสต็อกที่วันนั้นนางเอกของเราเป็นคนเปิดอันติซึ่งพอเธอเห็นแบบนั้นก็รู้สึกตกใจมากนะครับก็เลยได้บอกกับตาลุงว่าอย่าให้สามีเธอรู้นะให้เธอทำอะไรก็ยอมตาลุงของเราก็มีแค่ข้อเสนอเดียวนะครับที่ยื่นให้กับนางเอกของเราซึ่งเธอเองก็ตอบรับนานแล้วครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วนับจากวันนั้นนางเอกของเราก็ไปหาตาลุงที่ร้านสะดวกซื้อทุกวันแล้วถ้าวันไหนที่ตาลุงของเราเนี่ยไม่ว่างตอนทำงานทั้งสองคนก็จะนัดเจอกันตอนเลิกงานจนผ่านมาได้ครบ1 เดือนนางเอกของเราก็นั่งกินข้าวกับคุณสามีแต่ว่าระหว่างนั้นเธอเองก็อารมณ์ค่อนข้างจะดีคุณสามีก็เลยได้ทักไป ว่าช่วงนี้ทำไมคุณดูสดใสดูสวยขึ้นจังเลยครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าแบบนี้มันก็ดีแล้วนี่คะหรือว่าอยากจะให้ฉันบึ้งตึงเหมือนแต่ก่อนไม่หรอกครับมันก็ดีอยู่แต่เห็นอารมณ์ดีแบบนี้ไม่ใช่คุณแอบมีกิ๊กหรือเปล่าจะบ้าหรือเปล่าคะฉันจะไปมีกิ๊กได้ยังไงวันๆฉันไปแค่ร้านสะดวกซื้อโอเคครับงั้นวันนี้ผมขอตัวไปทำงานก่อนละกันหลังจากพูดเสร็จทางด้านคุณสามีก็เลยรีบเดินออกไปทำงานส่วนนางเอกของเราก็กำลังจะมากินยาแต่ว่าเธอเองก็นึกถึงคำพูดของคุณสามีที่บอกว่าเธอดูอารมณ์ดีดูสดใสร่าเริงนางเอกของเราก็เลยตัดสินใจไม่กินยาแล้วแต่ว่าเปลี่ยนใจไปหาตะลุงแทนนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนเย็นคุณสามีนางเอกของเราก็มาซื้อของเองที่ร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็ได้จ้าเอกกับตะลุงนะครับที่เป็นคนชี้สตังค์ให้ตะลุงของเราก็ได้บอกว่าวันนี้ทำไมมาซื้อของเองล่ะครับปกติเห็นให้คุณภรรยามาซื้อนี่อ๋อพอดีผมเดินผ่านมาก็เลยกะว่าจะซื้อกลับไปให้เธอกินบ้างนะครับเพราะว่าเธอทำเพื่อผมมาเยอะแล้วทั้งด้านตะลุงได้ยินแบบนั้นก็เลยได้ตอบว่าครับแล้วก็ได้คีสตังค์ให้กับสามีนางเอกของเราจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินกลับบ้านส่วนทางด้านตะลุงของเราก็ได้บอกกับนางเอกที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์ว่าวันนี้ต้องทำเวลาแล้วนะเพราะว่าสามีของเธอกลับมาแล้วแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ